3 2 และ 1 ครับ สวัสดีปีใหม่ชาวระยอง สวัสดีปีใหม่ครับ 2568 จะเป็นปีที่ดีของพวกเราทุกๆคน เป็นปีที่ดีของคนไทยทุกๆคนครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ นี่คือนาทีประวัติศาสตร์นะครับของปี 2568 ในการเริ่มต้นปี เอาละครับกราบขอบคุณด้วยนะครับ ขอให้คนไทยทุกคน ขอให้ชาวระยองทุกคนมีความสุขนะครับ และประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง และได้รับพรจากทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองถือว่าเป็นสิริมงคลกับพวกเราทุกคน